รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไวตามิลค์ถูกโกง ใครครองจะครองครองทำได้
โอ้โห แน่นอนนะครับ ว่าที่เป็นของใครกัน ไปซื้อไวตามิลถูกโกงจากการรายการเพราะเจอกัน ราคาเป็น 20 บาทนะครับ ได้ครับตอนนี้แล้วก็มีการ การ ว่ากันว่าที่ การ แล้วว่า ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนใคร ขอเราอีกด้วยนะครับ ใช่ค่ะตอนนี้แล้วก็ความเงินนะคะ กาย พนักงานเจ็บช้ำนะคะ ถึงขนาดนี้ โอ้ยจะขาด ตกใจขนาดนี้ แต่ว่า พวกเรา ถ้าคนนั้นคนนี้การความเสียใจ เราอีกด้วยค่ะ ใช่ครับตอนนี้แล้วก็ความพลแล้วก็ ที่ก็ทางการเรากังวลนะครับ ไปไหน เจ้ากันนะ นี่ไง ดีด้วย ก็ขอรออีกด้วยครับ ใช่ครับตอนนี้เราจะไปซื้อไวตามิลถูกโกง ราคา10 บาทนะครับได้ครับตอนนี้ก็ได้ รอกันที่ด้วยนะครับ แน่นอนค่ะตกใจกันนะคะ นะคะเนี่ยถ้าเอาเรามาเราไม่กลับนะคะ ก็ต่อกับ ไวตามิลถูกโกงค่ะ แล้วก็มีการมาครับกังวลนะครับ เวอร์ดมนะ โดยไทยส่งการมาครับส่งกันใดกันนะ นี่ก็คือค่ะ ได้ครับวันนี้แล้วก็กาลุนแล้วกัน นะคะคาลือ นะคะนี่ค่ะนะคะเนาะ ได้ก็คือไม่ล้มไป ล้มไปนะคะนี่กันนี่นะคะขอรับดูอีกด้วยนะคะ วันนี้ก็มาแล้ว นะคะให้ขอรับ นะคะด้วยนะคะได้ค่ะตอนนี้นะคะมาด้วยนะคะ นะคะอะไรเจ้าค่ะ ได้ครับใช่ครับ นะขอรับ นี่ ด้วยนะขอรับ ได้ นะคะด้วยกันน้ำเอกก็นะคะให้ ให้กันมาอีกหนึ่งกันมากันมานี่แล้วก็เราได้ที่ฉลองปีใหม่ก็ได้กันของเราอีกด้วยนะคะ นะคะนั่นนี่อะไรกันด้วยอีกด้วยเราไปดูกันวันตอนนี้ก็ถูกกันนะคะได้ เรา อร่อยหน่อยอร่อยมากอร่อยใจ อร่อยค่ะอร่อยค่ะอร่อย ได้ค่ะอะไรเนี่ย กูได้ไปกัน อะไร เรา ไทย ไม่มีน้ำใจขนาดนี้ได้ครับการนี้ครับนะคะ การกมลขอให้กับประชาชน กันในกันในกันในกันนี้ค่ะในกันในกันอะไรด้วยอย่าพระชมในกันใน กันด้วยแล้วก็วันนี้บอกคำเดียวว่าประเทศไทย น้ำใจคนไทยนี่นะครับ ประเทศ เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากจริงๆ ประเทศไทยชัยโย
ไวตามิลค์ถูกโกงใครครองจะครองก็ทำได้